แบบฝึกหัดบทที่6ข้อที่1นะคะ,ะจงบอกความแตกต่างระหว่างหุ้นสามัญน,นะคะแล้วก็หุ้นบริมสิธิ์นะคะอันดับแรกนะคะเรามารู้จักคําว่าหุ้นกันก่อนเลยนะคะหุ้นนะคะเป็นคําที่ใช้แสดงถึงหลักทรัพย์นะคะที่มีผลประโยชน์นะคะของความเป็นเจ้าของและสะท้อนถึงการเรียกร้องนะคะที่อาจเกิดขึ้นกับสินทรัพย์และรายได้ที่บริษัทได้รับนะคะจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะก็คือ หุ้นสามัญและก็หุ้นบริมสิษฐ์ค่ะหุ้นนะคะจะบ่งบอกถึงมูลค่านะคะสุทธิหรือส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะของบริษัทค่ะซึ่งสามารถมาถึงได้โดยการหักหนี้สินนะคะทั้งหมดจากสินทรัพย์รวมของเรานะคะแล้วก็นักลงทุนที่มีส่วนร่วมในการสร้างรายได้ผ่านหุ้นถือเป็นผู้ถือหุ้นนะคะความแตกต่างระหว่างหุ้นสามัญและหุ้นบริมสิธิ์นะคะ หุ้นสามัญน,นะคะจะหมายถึงประเภทของหุ้นที่บริษัทออกตามปกตินะคะเพื่อระดมทุนซึ่งแสดงความเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งและมีสิทธิทออกเสียงนะคะส่วนหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะก็คือประเภทของหุ้นที่ได้รับความสําคัญเกี่ยวกับการจ่ายเงินปันผลและการชําระคืนทุนนะคะหุ้นสามัญน,นะคะมีศักยภาพในการเติบโตสูงนะคะเมื่อเทียบกับหุ้นบริมสิทธิ์นะคะ ซึ่งจะมีแนวโน้มที่เติบโตต่ํากว่านะคะผู้ถือหุ้นนะคะสามารถคืนทุนนะคะแล้วก็ไม่มีการรับประกันนะคะหรือจํานวนเงินนะคะที่ได้รับการแก้ไขค,ค่ะซึ่งจะแตกต่างจากผู้ถือหุ้นที่มีที่ต้องการรับประกันผลตอบแทนนะคะที่อัตราคงที่ค่ะหุ้นสามัญน,นะคะมีสิทธิแตกมีสิทธ,แทธทิแตกต่างนะคะเกี่ยวกับการลงคะแนนนะคะการจ่ายเงินปันผลน,นะคะ แล้วก็การชำระคืนทุนค่ะในทางตรงกันข้ามนะคะหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะซึ่งถือสิทธิ์บริมสิธิ์ในการจ่ายเงินปันผลและการชำระคืนทุนค่ะ <anecdote> หุ้นสามัญน,นะคะให้สิทธิ์บุคคลที่จะเข้าร่วมลงคะแนในในการประชุมสามัญของบริษัทนะคะในกรณีนี้นะคะหุ้นบริมสิทธิ์นะคะจะไม่อนุญาตให้บุคคลเข้าร่วมและลงคะแนนเสียงในการประชุมสามัญของบริษัทนะคะ บริษัทนะคะไม่สามารถแลกหุ้นสามัญได้นะคะในทางกับกันนะคะหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะถูกไถ่ถอนนะคะโดยบริษัทไม่ว่าจะครบกำหนดหรือเมื่อบริษัทต้องการซื้อคืนนะคะหุ้นสามารถไม่หุ้นสามัญไม่สามารถแปลงเป็นหลักทรัพย์อื่นใดได้นะคะในขณะที่หุ้นบุริมสิทธิ์นะคะสามารถแปลงเป็นหุ้นสามัญหรือตราสารนี้ได้อย่างง่ายดายค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มเรานะคะจะมาเฉลยกันบ้านบทที่6ข้อที่2คําถามก็คือความแตกต่างระหว่างการออกเสียงในครั้งเดียวกับการออกเสียงแบบสะสมค่ะการออกเสียงในครั้งเดียวนะคะเป็นการออกเสียงที่ให้ผู้ถือหุ้นสามันหนึ่งหุ้นนะคะสามารถออกเสียงได้เพียงหนึ่งเสียงโดยการเลือกกรรมการบริษัททําการเลือกครั้งละหนึ่งตำแหน่งค่ะการออกเสียงแบบสะสมนะคะ เป็นการออกเสียงที่ให้ผู้ถือหุ้นสามัญออกเสียงได้เท่ากับจำนวนหุ้นสามัญที่มีคูณด้วยจำนวนกรรมการที่มีการเลือกตั้งนะคะโดยการเลือกกรรมการทุกตำแหน่งจะทำในคราวเดียวค่ะค่ะการออกเสียงแบบคร้งเดียวทำให้กรรมการที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่เลือกที่จะมีโอกาสได้รับการเลือกตั้งสูงกว่าซึ่งจะแตกต่างจากการออกเสียงแบบสะสมเพราะหากผู้ถือหุ้นรายย่อยรวมกันทุกคะแนนให้กรรมการคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีการได้รับเลือกค่ะ ดังนั้นการออกเสียงแบบสะสมจึงเป็นช่องทางการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นรายย่อยได้ไม่โอกาสเลือกกรรมการที่ตนเองถือควนค่ะค่ะสรุปนะคะการออกเสียงทั้งสองรูปแบบเนี่ยจะไม่มีความแตกต่างกันค่ะนอกจากนี้หามีผู้ถือหุ้นจํานวนมากวิธีการออกเสียงแบบสะสมอาจจะเพิ่มความยุ่งยากและก็ใช้เวลานานในการรับคะแนนค่ะ <This call. S 2> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเฉลยการบ้านบทที่6ข้อที่3มนะคะ ในโจทย์ที่บอกว่าเหตุใดผู้ถือหุ้นสามัญจึงมีสิทธิ์ที่จะได้รับการจัดสรรหุ้นสามัญที่ออกเพิ่มทุนก่อนที่จะจำหน่ายให้กับผู้ลงทุนรายใหม่นะคะก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกับคำว่าการเพิ่มทุนหรือว่า capital increase นะคะก็คือการที่บริษัทนั้นออกหุ้นใหม่เพิ่มจากเดิมนะคะแล้วก็นำไปเสนอขายแก่ผู้ถือหุ้นเดิมและผู้ถือหุ้นรายใหม่นะคะ วตัตถุประสงค์ก็เพื่อหนึ่งเพื่อขยายธุรกิจนะคะเพื่อคาดหวังยอดขายเติบโตอาจนำอาจส่งผลให้กำไรเพิ่มขึ้นในอนาคตนะคะข้อสองเพื่อนำไปชำระหนี้ค่ะทำให้ค่าใช้จ่ายของอของจิจการที่มีตอนที่เป็นหนี้สินนะคะดอกเบี้ยมันจะลดลงนะคะข้อสามเพื่อล้างขาดทุนสะสมนะคะ ก็คือเมื่อมีกําไรเพื่อให้บริษัทมีกําไรแล้วก็ทําให้บริษัทสามารถจ่ายเงินปันผลได้ค่ะข้อ4เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะคะวิธีการจัดสรรหุ้นวิธีการจัดสรรหุ้นนะคะแม่งแบออกด้วยการเป็นสาวิธีด้วยกันนะคะวิธีแรกก็คือแบบไ i ออ f o f f i r i n g หรือว่า RO นะคะหรือว่าเป็นภาษาไทยก็คือจัดสรรตามสัดส่วนผู้ถือหุ้นเดิมนะคะ โดยที่บริษัทนะคะจะออกออกหุ้นเพิ่มทุนใหม่นะคะแล้วก็นำไปเสนอขายแก่ผู้ถือหุ้นเดิมนะคะแบบที่สองก็คือแบบ Public Offering หรือว่า P.O. หรือในภา,าษาไทยทเรียกกันว่าจัดสรรให้กับประชาชนนะคะคือการที่บริษัทนะคะออกหุ้นใหม่ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้น I.P.O. คะ่ะแล้วก็ไปเสนอขายให้กับประชาชนนะคะ แบบที่สามก็คือแบบ Private Placement PP หรือว่าจัดสรรให้กับบุคคลในวงจำกัดน,น,นะคะก็คือการที่บริษัทนะคะออกหุ้นเพิ่มทุนและนำไปเสนอขายแก่ผู้ถือหุ้นเดิมแต่ผู้ถือหุ้นเดิมนะคะเขาปฏิเสธที่จะไม่รับซื้อตรงปฏิเสธที่จะไม่ซื้อหุ้นตรงนี้ทำให้บริษัทคิดว่าจะไม่รู้จะไปหาเงินที่ไหนคะก็เลยนำไปเสนอขายแก่ผู้ลงทุนรายใหญ่ ผู้ลงทุนรายใหญ่ก็คือคนที่มีทุนหนาเงินลงทุนเยอะค่ะจะทําให้บริษัทขาทุนได้จากตรงนั้นค่ะส่วนผลกระทบนะคะจะมีด้วยกันสามข้อสามข้อนะคะผลกระทบแรกก็คือ dilution effect นะคะคือการที่บริษัทนะคะออกหุ้นใหม่ออกหุ้นมาใหม่ทําให้ราคาของหุ้นนั้นที่ออกมาขายนั้นนะคะต่ำกว่าตลาดส่งผลให้ราคาหุ้นของบริษัทลดลงค่ะข้อที่สองนะคะกําไรต่อหุ้น การที่บริษัทเอาหุ้นใหม่แต่ว่ากำไรสุทธิของบริษัทยังทําได้เท่าเดิมทําให้นะคะจํานวนหุ้นเพิ่มขึ้นและก็ส่งผลให้กําไรต่อหุ้นลดลงค่ะข้อ3านะคะอํานาจในการควบคุมค่ะการที่บริษัทนะคะออกหุ้นมาใหม่ขอาหุ้นเพิ่มทุนม,มาใหม่ทำให้จำนวนหุ้นหุ้นเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะส่งผลให้ส,สัดส่วนผู้ถือหุ้นเดิมลดลงและอาจจะทำให้การเปลี่ยนแปลงอำนาจในการควบคุมกิจกรรมของ หูุ้นเดิมลดลงหรือเปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะดังนั้นนะคะจากผลกระทบทั้ง3าข้อที่แล้วนะคะที่เราได้กล่าวกันมาบริษัทที่ออกที่ต้องการที่จะออกหุ้นเพิ่มทุนนะคะจะต้องจําเป็นจะต้องเสนอขายแก่ผู้ลงทุนเดิมเสียก่อนนะคะถ้าเกิดผู้ลงทุนเดิมยอมรับนะคะก็คือขายเขาก่อนถ้าเกิดเหลือก็คือเอาไปให้ผู้ลงทุนไรายใหม่ค่ะ ถ้าเกิดเขาปฏิเสธที่จะไม่ซื้อตรงนั้นเลยก็คือต้องไปเสนอขายแก่ผู้ลงทุนรายใหมะะ่เลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะก็จะมาเฉลยการบ้านบทที่6ข้อที่4ค่ะจากโจทย์นะคะ หุ้นบุริมสิทธิ์มีมูลค่าที่ตราไวา้หุ้นละ200บาทจ่ายปันผลปีละ6%ของมูลค่าที่ตราไวา้โดยจะจ่ายปันผลทุกๆ6เดือนหากนักลงทุนต้องการอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นบุริมสิทธ์นี้ปีละ1 0และราคาในตลาดในปัจจุบันนะคะเป็น100บาทผู้ลงทุนควรตัดสินใจซื้อหุ้นบุริมสิทธิ์นี้หรือไม่ค่ะ จากโจทย์นะคะเราก็จะใช้สูตรการประเมินมูลค่าหุ้นบุริมสิทธิ์นะคะนั่นก็คือ PVP เท่ากับ DP ส่วน RP ค่ะ DP ค่ะนั่นก็คือเงินปันผลที่ได้รับของหุ้นบุริมสิทธิ์ส่วน RP นะคะนั่นก็คืออัตราผลตอบแทนที่ผู้ลงทุนต้องการในการลงทุนในหุ้นบุริมสิทธิ์นี้ค่ะวิธีการหา DP นะคะก็จะใช้มูลค่าหุ้นที่ตราไว้นะคะจากโจทย์นะคะก็จะเป็น200บาทคูณกับ อ,อัตราที่จ่ายเงินปันผลต่อปีนะคะนั่นก็คือ6%ค่ะ200รคูณหก็นะคะก็จะได้อยู่ที่12และ RP นะคะจากโจทย์นะคะเขาให้มาที่10%เซค่ะก็จะเป็น0.1ค่ะก็จะได้12หารด้วย0.1จะเท่ากับ120ค่ะดังนั้นนะคะผู้ลงทุนไม่ควรตัดสินใจลงทุนในหุ้นบริมสิษิ์นี้ค่ะเพราะว่ามูลค่าหุ้นที่ต้องจ่ายแพงกว่าราคาในตลาดค่ะ ราคาในตลาดนะคะจะอยู่ที่ประมาณ100บาทแต่ราคาของหุ้นบริมสินนี้นะคะมีค่าอยู่ที่เท่ากับร้อยี่สิบบาทค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาะะจะมาเฉลยการบ้านบทที่หกนะคะตาสารทุนค่ะมาด้เฉลยข้อห้านะคะมา,บ,าบัจทึกข้อห้าอะไรคะ่ะข้อห้านะคะก็คือหุอ้นสามัญของบริษัทเอ็มเคนะคะแจกปันผลในปัจจุบันหุ้นละสองจุดศูนย์สองสองบาทนะคะแต่คาดว่าการเติบโตของเงินปันผลจะเท่ากับห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะหาก,ากอัตราผลตอบแทนที่นักลงทุนต้องการเท่ากับสิบสองเอร์เซตนะคะ แล้วค่าหุ้นนี้จะเป็นเท่าไหร่นะคะ,ะข้อนี้นะคะเราจะหาจากสูตร VE เท่ากับ D หด้วย RS ลบ G นะคะค่ะในโจทย์ข,ข้อนี้นะคะเขาไม่ได้กำหนด B1 มาให้เรานะคะเราต้องหาเองค่ะโดยเราจะหาจาก b ศูย์คูณวงเล็บหบวก G นะคะ b ศย์ก็คือ2 b งศก็ 2, 2, คือเงินปันผลที่ที่ บริษัทใจ่ายให้เราแล้วนะคะส่วน G นะคะก็คือการเก,กบตัวของเงินปันผลนะคะโดยเราแทนค่าได้คือ2คูณวงเล็บ1นึ่งบวกศูนย์จุดาค่ะอพอเรากดเครื่องคิดเลขนะคะก็จะได้สอดหนึนะคะพอเราได้ดีหนึ่งแล้วคะเราก็มาหามูลค่าของหุ้นสามัญเลยค่ะโดยหาจากสูตร VE เท่ากับ D1 หารด้วย R S ลบ G ค่ะเราก็จะแทนค่าเลยนะคะก็คือ2.1หารด้วยศูนย์จ่งสองลบศูนค่ะพอเรากดเครื่องเขียนเลขแล้วนะคะเราก็เราก็จะได้30บาทนะคะสรุปแล้วคือมูลค่าจากโจทย์ถามหามูลค่าของรูปสามันในข้อนี้นะคะเราจะมีค่าเท่ากับ30บาทค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิรุทธเพมสองทศและนายรามเมนจันทาเสนาค่ะจะมาเฉลยแบบฝึกหัดบทที่6ตภาษาทุนค,ค่ะแบบฝึกหัดบทที่6นะคะข้อที่6นักวิเคราะห์นะคะคาดการว่าบริษัท YG นะคะจะจ่ายเงินปันผลในปีหน้านะคะ6บาทต่อหุ้นค่ะและจะจ่ายในอัตราเท่ากันทุกปีนะคะหากอัตราผลตอบแทนที่นักลงทุนต้องการเท่ากับ10%ค่ะ มูลค่าของหุ้นสามัญน,นี้นะคะเป็นเท่าไหร่นะคะสูตรนะคะ,ะ,ะ VE เท่ากับ D หาร RS ค่ะ D นะคะเท่ากับเงินปันผลค่ะ RS นะคะคืออัตราคิดลดหรือผลตอบแทนที่ผู้ลงทุนนะคะต้องการค่ะ VE เท่ากับหนะคะหารด้วย0.1นะคะคือ10%เท่ากับ60บาทค่ะดังนั้นนะคะมูลค่าของหุ้นสามัญน,น,นะคะหรือจำนวนเงินที่คาด ที่ควรนะคะจ่ายเงินสูงสุดในหุ้นนี้นะคะมีค่าเท่ากับ60บาทค่ะใช่ใช่คะจบการเฉลยเพียงเท่านี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ กลุ่มของพวกเราจะมาเฉลยการบ้านบทที่6ข้อที่7นะคะสมาชิกมีดังนี้ค่ะนางสาวอริศรลายายไท่สงและดิฉันนางสาวกรณิตประเสริฐไทยค่ะโจทย์นะคะมวลสามัญของบริษัท W E จ่ายปันผลล่าสุดขุ้นละ5บาทนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าบริษัทจะจ่ายปันผลเพิ่มขึ้น8%เปอร์เซในช่วง2ปีแรกจากนั้นในปีที่สามจะลดลงมาเหลือหเปอร์เซและหลังจากนั้นจะจ่ายปันผลคงที่ 3%ทางนักลงทุนต้องการผลตอบแทนปีละ12%มูลค่าของหุ้นสามอันนี้จะเป็นเท่าใดน,นะคะขั้นแรกค่ะเราต้องมาเขียนเส้นไทม์ไลน์แล้วแล้วต่อมานะคะโจทย์บอกมาแล้วนะคะว่าจ่ายปันผลล่าสุดหุ้นละ5บาทก็คือในปัจจุบันจ่ายไปแล้วดังนั้น D0 ก็เท่ากับ5ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาหาในปีที่หนึ่งค่ะปีที่หนึ่งนะคะโจทย์บอกว่า,าการปันผลเพิ่มขึ้น8%ในปีถัดไปก็บอกว่าเพิ่มขึ้น8%นะคะจากปีที่สองไปปีที่สามเพิ่มขึ้น5%ค่ะ จากปีที่สามไปปีที่สี่เพิ่มขึ้นสามเปอร์เซ็นค่ะแลวปีถัดไปก็เพิ่มขึ้นคงที่ก็คือสามเปอร์เซ็นค่ะค่ะต่อมาเราก็มาหาเงินปันผลของปีที่หนึ่งนะคะก็จะได้ก็คือ5บาทคูณกับ8%เปอร์เซ็นต ก็จะได้เท่ากับ5.4ต่อมานะคะ d2 ก็จะได้เท่ากับ5.4คูณ8%นะคะก็จะได้เท่ากับ5.83ค่ะต่อมา5.83คูณกับ5% v3 ก็จะได้เท่ากับ6.12นะคะ ค่ะเราก็ต้องมาแยกระหว่าง VP ส่วนที่ไม่คงที่และ VP ส่วนที่คงที่นะคะก็คือตั้งแต่ในปีปัจจุบันถึงปีที่3ก็จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ไม่คงที่แต่ในปีที่3ถัดไปถึงปีที่4จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่คงที่ค่ะเราก็มาแบ่งเส้นเลยนะคะ เส้นนี้จะเรียกว่าเส้น terminal value ค่ะก็จะทำคำวนวณหาเส้นนี้ได้ก็คือก็คือใช้ d 3 d 3ก็คืออยู่ส่วนตรงที่เส้นแบ่งพอดีค่ะหารด้วย rs ลบด้วย g ค่ะก็จะได้เท่าก,กับ 6.12หารด้วย0.12 e ีก็คือ0.03ค่ะคำตอบก็จะได้68ค่ะค่ะต่อมาเราก็จะหา ve กันนะคะ ve ก็คือ 'PV ส่วนที่ไม่คงที่บวกด้วย PV ส่วนที่คงที่ค่ะก็จะได้เท่ากับส่วนที่ไม่คงที่นะคะเราจะไม่นับปีปัจจุบันเราจะไม่นับ D0 นะคะเราก็จะเริ่มตั้งแต่ d ที่ d1 ค่ะ ก็คือห้าจุดสี่หารด้วยหนึ่งจุดหนึ่งสองตัวนี้นะคะจะยกกำลังหนึ่งค่ะบวกด้วยห้าจุดแปดสามตัวนี้ค่ะ ก็คือห8าจมหารด้วย1.12ยกกำลัง2นะคะ2ก็คือจาก D2 ไปที่ D0 ค่ะก็คือนี่นะคะแล้วก็บวกด้วย6.12ก็คือ D3 ค่ะ ทารด้วย1.12ยกกำลังสามนะคะสามก็คือจาก d 3ไปถึง d ศนย์ค่ะต่อมาก็จะเป็น pv ส่วนที่คงที่ก็คือ terminal value นะคะ เป็น68ฐานด้วย1.12ยกกำลัง3ก็คือเรานับจากเส้นเทอร์มินอลเลยค่ะไปถึง D0 ค่ะก็จะเป็นยกกำลัง3นะคะแล้วก็คำวนวณเลยค่ะ5.4หาน1.12ยกกำลัง1จะได้เท่ากับ 4. แปสองบวกด้วย5.83มหารด้วย1.12ุ่ยกกำลังสองจะได้เท่ากับ4 6่จค่ะแล้วก็มาบวกด้วยหกจหสองหารด้วย1.12ุ่ยกกำลังสามจะเท่ากับ4 3่หค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ PV ส่วนที่คงที่ก็คือ68หานด้วย1.12ยกกำลัง3าค่ะจะได้เท่ากับ48.40น,นทั้งหมดนี้นะคะมาบวกรวมกันก็จะได้เท่ากับ62.23นี่นะคะก็จะเป็นคำตอบของมูลค่าของหุ้นสามัญน,นะคะดังนั้นนะคะ มูลค่าของหุ้นสามัญของข้อนี้จะเท่ากับ62.23ค่ะก็เฉลยเสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวพิญญาบุญชาลีนะคะเพื่อนอีกคนชื่ออธิมาเจียมนนคุณนะคะ วันนี้จะมาทำแบบฝึกหัดบทที่6ข้อที่8นะคะจากโจทย์ข้อ7มูลค่าของหุ้นสามัญในปีหน้าเป็นเท่าใดนะคะจากสูตรนะคะ VE เท่ากับ D1 ส่วน Rs ลบ g นะคะ D1 เท่ากับ5.4 g เท่ากับ0.08 Rs เท่ากับ0.12นะคะเราจะมาหา VE นะคะวิธีทํำนะคะ เริ่มจากสูตรเลยนะคะ VE เท่าก e ับ d1 ส่วน Rs ลบ g นะคะก็จะเป็น5.4ส่วน0.12ลบ0.08เท่ากับ5.4ส่วน0.04ค่ะก็จะได้ผลลัพธ์135นะคะ สรุปนะคะก็คือมูล,ลค่าของหุ้นสามัญดีหนึ่งมีค่า135ร้อยสามสิบห้าบาทค่ะค่ะจากข้อแปดข้อจบเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพดิฉันนางสาวน,นัชยาอินทุกังและดิฉันนางสาวมัทนาโคกุทรวันนี้กลุ่มของพวกเราได้รับมอบหมายให้มาเฉลยการบ้านบทที่หกเรื่องตราสารทุนค่ะจากโจทย์นะคะเราได้รับมอบหมายให้เฉลยการบ้านบทที่เก้าข้อที่เก้าค่ะโจทย์นะคะบริษัทเอทีมีจํานวนหุ้สามัญที่ชําระแล้วสิบล้านหุ้นค่ะ และมีนโยบายในการจ่ายเงินปันผลในอัตรา30%ของกำไรนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าในปีหน้าบริษัทมีกำไรสุทธิ27ล้านบาทค่ะและคาดการอัตราการเติบโตของกำไรเฉลี่ยจะเท่ากับปีละ6%หากอัตราผลตอบแทนที่ผู้ลงทุนต้องการเท่ากับป2%มูนค่าหุ้นสามัญควรเป็นเท,นท่าไรค่ะจากโจทย์นะคะเราจะนำมาแสดงวิธีทำได้ดังนี้ค่ะขั้นตอนแรกนะคะหากำไรต่อหุ้นในปัจจุบัน กำไรต่อหุ้นในปัจจุบันมีค่าเท่ากับ27ล้านหุ้นหาร10ล้านหุ้นจะเท่ากับ2.7บาทต่อหุ้นค่ะต่อมานะคะกำไรต่อหุ้นที่คาดการณ์ณสิ้นปีที่1ค่ะ EPS 1นะคะค,คือกำไรต่อหุ้นในปัจจุบนันคูณกับการคาดการณ์กำไรอัตราการเติบโตเฉลี่ยของแต่ละปีนะคะจะเท่ากับ2.7คูณวงเล็บเปิด1บวก0.06วงเล็บปิด เท่ากับ2.86บาทต,ต่อหุ้นค่ะต่อมานะคะหาอัตราส่วนราคาปิดต่อกำไรสูตรอัตราส่วนราคาปิดต่อกำไรคือ PE เ<อ>ท่าก e ับ D1 หาร EPS1 หาร R1 ลบ G ค่ะจะได้ค่าเท่ากับ0.30หาร0.12ลบ0.06ค่ะอัตราส่วนราคาปิดต่อกำไรจะมีค่าเท่ากับ5เท่านะคะมูลค่าหุ้นสามัญ มูลค่าหุ้นสามัญสูตรคือ P เท่ากับ PE คูณ EPS หนึ่งนะคะจะได้ค่าเท่ากับ5เท่าคูณ2.86บาทต่อหุ้นนะคะมูลค่าหุ้นสามัญจะมีค่าเท่ากับ14.30บาทค่ะดังนั้นมูลค่าหุ้นสามัญควรมีค่าเท่ากับ14.30บาทค่ะค่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีอาจารย์ประจำรายวิชาค่ะดิฉันนางสาวสาวภาคมีแสงได้รับมอบหมายให้มาเฉลยการบ้านบทที่6ตราสารทุนนะคะในข้อที่10ค่ะตัดโจทย์นะคะบริษัท KK คาดว่าปีหน้าอาจจะมีมูลค่าตามบัญชีในส่วนของผู้ถือหุ้น150ล้านบาทบริษัทมีจำนวนหุ้นสามัญที่ชำระแล้วทั้งสิ้น100ล้านบาทหากอัตราส่วนราคามูลค่าตามบัญชี ือ p ทับ bv โดยเฉลี่ยของบริษัทอุตสาหกรรมเดียวกันแล้วนะคะจะเท่ากับ25.1สีเท่ามูลค่าหุ้นสามัญควรเป็นเท่าใดนะคะวิธีทำนะคะมูลค่าตามบัญชีต่อหุ้นที่คาดการณ์ณสิ้นปีที่1นะคะมีค่าเท่ากับ150ล้านบาทส่วนด้วยจำนวนหุ้นสามัญที่ชำระแล้วนะคะคือ100ล้านบาทหานกันออกมาแล้วจะได้1.5บาทต่อหุ้นค่ะ ต่อมานะคะเราจะนำเอาผลเฉลี่ยของบริษัทในอุตสาหกรรมนะคะก็คือ25.14คูนด้วยมูลค่าตามบัญชีต่อหุ้นที่เราหาได้จากข้างบนเมื่อกี้นะคะคือ1.5ผลก็จะได้เท่ากับ37.71ดังนั้นมูลค่าหุ้นสามัญหรือจำนวนเงินที่ที่ควรจ่ายสูงสุดมีค่าเท่ากับ37.71บาท สมาชิกในกลุ่มนะคะคือนางสาวพัทริกามณีจักรและดิฉันนางสาวสาวาภาคำมีแสงสำหรับวันนี้ขอจบการน,นำเสนอเนพนีเวเพระเน้ค่ะขอบคุณค่ะ